แล้วเราเรายังไม่ออเดอร์เลย
โอ้โหนี่เราพยายามมากเนาะ
เบอร์เกอร์คิงไดทูสวัสดีครับคุณลูกค้ารับอาหารที่ไหนดีครับผม
เอ่อ เฟรนช์ฟรายที่หนึ่งนะครับ
เป็นไฟลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณลูกค้ารับเป็นไซส์ใหญ่เลยไหมครับเหลือห้า
เอาเอาครับเอาครับเอา
เอาครับ เอามิลค์เชควานิลาอันหนึ่งนะครับ
โค้กซีโร่ด้วยครับ
โค้กซีโร่รับเป็นไซส์ไหนครับ
โค้กซีโร่รับเป็นไซส์ธรรมดาครับ
ไซส์ธรรมดานะครับ
แล้วก็ onion ring ด้วยครับ
เอาเนี่ยลิงก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับรับเป็นไซส์ใหญ่เลยไหมครับ
ได้ครับ เอาครับ
เยอะไปไหมอ่ะ
รายการอาหารตามหน้าจอถูกต้องนะครับ
อะไรนะฮะ ขอโค้กธรรมดาด้วยครับ
เพิ่มโค้กแก้วเล็กนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ขอแบบขอแบบด่วนพิเศษอ่าให้อ่าแบบ
รออะไร
หนึ่งนาทีเสร็จได้ไหมฮะ
ตอนนี้มีลูกค้าคาร้านด้วยครับต้องขอโทษ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปจอดรอที่หน้าต่าง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอรอครับรอโอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
รายการอาหารตามหน้าต่างถัดไปครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สงสารน้อง อาไป เต้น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 
ร้านมองหมด
ต้องจอดก่อน
ขอโทษ
เบอร์คิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเท่าไหร่ฮะ
สามร้อยหกสิบแปดบาทครับ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออ๋องครับ
อ๋องนะฮะโอเคอ๋องอย่าบอกใครนะว่าพี่มาสั่งเฟรนช์ฟรายอ่ะ กินชิ้นเดียวเนาะ ชิ้นเดียว เพราะเดี๋ยววันพุธถ่ายงาน
ได้เดี๋ยวโอ๊ตจะกิน onion ring ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวก็กินชิ้นเดียวจะสั่งไซส์ใหญ่ทำไม
ก็
เพราะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนสามสิบสองบาทครับ
ก็เพราะลดไงก็เลยสั่ง
อาหารหน้าต่างถัดไปนะครับผม
ขอบคุณครับ
เอาเอาไม่ได้รับตรงนี้เหรอฮะ
รับหน้าต่างถัดไป
ยังจ่ายเงินใจเย็น
อ๋อโอเคครับอ๋องโทษทีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับบ๊ายบายอ๋อง เราไม่ได้ drive thru มานานก็เลยไม่รู้กติกาแล้วเราก็เพิ่งกินข้าวเย็นมาด้วย
โอ้อยู่ทานอะไรไปอยู่ทานปลาแซลมอน healthy food อาหาร healthy
ใช่ อ่า healthy มากเลยเพราะว่า
เออปลาแซลมอน
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวิ่งตอนตีห้าแต่ก่อนถ่ายละครใช่
ต้ม มีผักต้มปลาแซลมอน
แต่ว่าพอกลับจากพัทยารู้สึกเหมือนมันต้องแวะสักนิดหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบอร์คิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋องมากเลยมั้งเนี่ย
ครับเดี๋ยวคุณลูกค้ารับเครื่องดื่มก่อนนะครับแก้วทางขวาเป็นโค้กซีโร่นะครับ
อัน อันนี้อ๋องไหมเหรอ
ทางขวาคือ zero นี่คือ zero ใช่ไหมครับ
เอ่อโค้กซีโร่กับโค้กปกติครับ
ขวาคือขวา
น้องนี่น้องอ๋องไหมเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมมันคนเดียวกันอ่ะ
อ๋อก็คือช่วยกันนะครับจะได้เร็วขึ้นนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเอารู้ใช่ไหมเราขาดสติ เราเลือกได้นะตอนนี้ว่าเราจะรับไฟล์และ onion rings แล้วก็ที
ไม่ เลือกที่จะไม่กินได้
เออเลือกเลือกได้ที่จะหรือกินชิ้นเดียว
ก็เดี๋ยวเอามาดูเออ
กุ๊บกิ๊บบอกว่าที่เขาไม่อ้วนเพราะว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาสั่งทุกอย่างแต่เขาจะชิม
ก็เอามาดู
แค่คำเดียว
เอามาดูเอามาดู
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับรายการอาหารเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ระวังหล่นนะครับ
อุ้ยโอ้ยสั่งสองอันเลยเหรอโอ้ตายตายตายโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ไหนครับ
อ๋องขอให้ชีวิตมีความสุขขายได้ดีๆนะฮะขอให้กำไรเยอะนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
นี่เป็นอันเล็กอ่ะ
คุณวินัยจอดก่อนไหมครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมเอา
คุณวินัยจอดก่อนครับเดี๋ยว ต้องการแค่นี้เองชีวิตต้องการแค่นี้
สั่งเยอะไปอ่ะ เขาสลับของกัน
โอเคเลยนะ
ซึ่งสั่งใหญ่เพราะอะไรนะเพราะว่าโลภ
ใช่
ชอบมากเลยโอ้โหชอบอันอื่น
เราบ้าง โอเค รู้เรื่อง จบละพอ อร่อยแล้ว เฮ้ยแม็ก
เอาเพียบแล้ว
เข้าเข้าเข้าแม็กเลยลองลองเข้าแม็กอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว drive thru ป่ะ อ่าเข้าเลย drive thru สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
เอาอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นไฟไหม
เอา เป็นไฟดี
ขอเป็นไฟที่หนึ่งครับ
รับเป็นไซส์ไหนดีคะ
ใหญ่
กลางใหญ่จัมโบ้ค่ะ
จัมโบ้
จัมโบ้ครับ
รับเป็นเฟรนช์ฟรายจัมโบ้นะคะ รับ cheese dip หรือเครื่องดื่มทานด้วยไหมคะ
เอ่อวินัยอะไรปะครับ
แต่ก่อนวินัยเอา
ไม่เอาเนอะ
วินัยกูไม่เอาแล้ววินัยไม่เอาแล้วเนาะ
บิ๊กบิ๊กแม็กครับ ขอบิ๊กแม็กเลยครับ
บิ๊กแม็ก
แล้วก็เฟรนช์ฟรายใหญ่ใหญ่ชุดหนึ่งครับ
บิ๊กแม็กนะคะรับเป็นชุดเลยไหมคะ พร้อมเครื่องดื่มเฟรนช์ฟรายค่ะ
วินัยจะเอาชุดเลยมะชุดใหญ่
เอาครับ
อ่าเอาชุดใหญ่
ชุดใหญ่ครับ
เป็นชุดจัมโบ้นะคะ
วินัยอะไร ครับจัมโบ้ครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆเอา
ค่ะ
Angus ไอ Angus beef ด้วยได้ไหมครับ
รับเป็นชุดหรือว่าชิ้นเดี่ยวคะ
ชิ้นเดียวครับ เก็ตก็ดีฮะนักเก็ตได้นักเก็ต
อุ้ย
ที่เราไม่มีสติใช่ไหม
ไม่ถามเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็น
สวัสดีครับ
ห้าร้อยยี่สิบสี่บาทค่ะ
เท่าไหร่แล้วครับ
ห้าร้อยยี่สิบสี่บาทค่ะ
ห้าร้อย
พี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกาหลงค่ะ
พี่กาหลงสวัสดีครับ
อ๋อหน้าต่างถัดไปเลยค่ะ
ไปฮะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่กาหลง
แล้วพี่ปาหลงจะไปด้วยป่ะฮะ
ไม่ค่ะ
อ๋อจะเป็นอีกคนเหรอไม่เจอ
เราจะไม่เจอกันตรงโน้นหรอ
ไม่ไม่เจอแล้ว
กันแล้วเหรอ
โอ้เสียใจ
ค่ะจะเจออีกคนนึงค่ะ
ขอให้ขอให้โชคดีนะชีวิต
เฮ้ยมันเหยียบ
จับมือทีนึง นานๆเราจะได้ทูโชคดีนะ
ขอบคุณครับพี่กาหลง
ไปคุยกับแฟนมาเลยนั่นแหละ
อ๋อไม่ค่ะพอดีลูกค้าอีกชุดหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคบ๊ายบาย
อ๋อขอโทษครับ
น่ารักมากน่ารักมาก
สวัสดีครับคุณกาหลง
ไม่ใช่กาหลงสวัสดีครับ
ไม่ใช่คุณกาหลงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่อะไรโค้กอะไรฮะ
เป็นโค้กค่ะ ลูกค้ารับเป็นโค้กอะไรคะ
อันนี้คุณสั่งอะไรอ่ะ
โค้กธรรมดาเฮ้ยโค้กซีโร่ป่ะ
นี่ซีโร่ธรรมดาครับ
ซีโร่ซีโร่
ซีโร่ได้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ซีโร่ใช่เพราะต้องกลัวอ้วนครับใช่
อ๋อโทษทีจ้า อ้วนแอบน่ารักนะ หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย
เราไม่ใช่คุณกาหลงแล้วหรอ
ไม่ใช่กาหลงนะคนละคน ปะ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  เขาเหมือนบอคุยกันตลอดเวลาเลย จริงๆเขามีความสุขมากเขาเมาส์กันหรือเขาเมาส์ว่าอะไร
เมาอยู่ไง คนบ้าขับรถมา
แล้วก็สั่งมาทั้งเมนู
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรออาหารสักครู่นะคะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
คุณกาหลงกลับมาแล้วเย้
เฮ้คุณปาหลงน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
เอ่อลูกค้ามาเที่ยวกันเหรอคะ
อ่านโชว์อะฮะที่เป็นโชว์ใหม่อะฮะที่คานเนี่ยฮะ
สายสองใช่ไหม
ใหม่ วันนี้วันแรก
ใช่ใช่ที่เป็นโรง
คะพัทยาสายสอง
วินัยสายสองแบบวินัยใช่ใช่เป็นโรงละคร
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับอาโอ๊ตอ่ะ
ถ่ายไงอ่ะ
โอ๊ตถือเหรอ
ถ่ายไงอันนี้
มาถ่ายด้วยกัน
แบบอุ้ย
มีกล้องเขาจะด่าไหมอ่ะ
มา
ไม่ไม่เป็นไร
เราขออนุญาตแมคโดนัลล์ก่อนนะ
ขออนุญาตนะครับคุณแม็ก
เอ้ย
ไฟทำไมไม่
คนนำอ่ะ
หรือบุกเข้าไปในร้านเขาเลยเหรอ
เจอพี่จันหลงตรงนี้
เย้ มีเค้ก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ
Wait for your order here จุดรอรับอาหาร
อ๋อสรุปว่าที่แมคโดนัลด์มีสามจุดเหรอ
ไม่ใช่นะครับ จุดสุดท้ายแล้ว
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
อะไรไปจอดเดี๋ยวผมเดินลงไปเอาก็ได้
ตกลงอาหารแล้วว่ะ งงเลย มีความงงไหมล่ะ
โทษครับยังไม่ได้
ที่น่าจะสั่ง Whopper นะ
Angus เฮ้ยเราใส่ Angus ด้วยนี่
ใช่
fillet ด้วย
ใช่พรุ่งนี้นี่เออ ต้องมาวิ่งตอนตีห้านิดนึง
อืม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ thank you เย้
คุณวินัย
แอคอาร์วินัยเบอร์บิ๊กแม็ก บิ๊กแม็กฮะ
ขอบคุณครับ
อ่า
มีป้ามีที่ตั้งป้า
โอ๊ต
อ่า
มา ขาดสตินะครับ ถ้ามีสติกันนิดนึงนะฮะ แทนที่จะชงกินนะฮะ เป็นยังไงฮะวันนี้ขาดสตินะฮะ กินมา <laughs> เป็นเดือนแล้ว
ทุกหัวเองดู
สติจงมาสติจงมาสติจงมา แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม็กเขามี onion ring ด้วยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันเบอร์เกอร์คิง
ผิดร้าน
สรุปว่าระหว่าง DriveThru Burger King กับ DriveThru Mac เอ่ออันไหนสนุกกว่ากันครับ
ไม่รู้ลองใหม่มา
ลองอีกสักรอบไหม
อ้าวไม่ได้ถ่ายหน้าครับ
ยัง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 ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่ากัน
เห็นหน้าวินัยนะวินัยบอก
วินัยวินัยชอบ DriveThru ของ Mac หรือ Burger King มากกัน
ของแม็กครับ
เพราะว่า
ว่าพนักงานคนสุดท้ายคนหน้าตาดีครับ
เฮ้ยมัน
ชัดเจน
มีเมียหลายคนแล้วนะวินัย
อุ้ย
เมียหลายคนแล้วนะวินัยนะฮะ